ไม่ลุมสิ โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบสองรอบแล้ว เอื้อ อ้าว ชิบหาย อ่ะครับ ให้ทุกคนมีสิทธิ์ มีเสียงในการเลือกตัวละครก่อนเลยครับ ขาดตำแหน่งอะไรเดี๋ยวผมเอาที่หลังก็ได้ ขาด support lane ตึ๊ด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 น่าจะตัวเดิมอะ ดูสถานการณ์แล้วทำไมทีมออกบ้านช้าจังวะ รู้สึกถึงความไม่ปกติ ยังอยู่ในบ้านกันอยู่เลยอะไรนี่ อะไรกันครับนี่ เขาออกกันมาตั้งนานแล้ว ใหญ่ อ้าวเพื่อน เอ้าออก เอ้ยออกจริงหรือเปล่า ไม่ออกนี่หว่า เออ แล้วไป นึกว่าทีมออกจะตกใจมากเลย ชิบหาย ตายกันอย่างรวดเร็ว อีกสองตัวนั้นยังไม่ออกจากบ้าน เห็นได้ถึงความชิบหายกดยอมแพ้เลยถ้าได้ไหมจะเลยอาจจะเข้าข้างหลังได้ แต่ต้องใจเย็นมากกว่านี้ ทำไมของเขาแรงจังวะ ดูดิ ก็ดาบสองอันเอง แรงได้ไง ของก็พื้นๆโถ่เอ้ย แต่ตีแรงชิบ เป็นที่ skill เสริมเหรอ ฮะ ทำไมมันโหดจัง ไม่ค่อยลงว่ะ ชิบหายละ ถอย ยาวๆ ยาวๆ ไม่ไหวว่ะ อันตรายนะนี่นะ ทำหน้าที่ ทำหน้าที่ของเราต่อไป โดนไปก่อนหนึ่งดอก เอาเหรอ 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 อืม อืม เอาเหรอ เฮ้ย อย่าลุม อย่าลุม ไม่ลุมสิ โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบสองรอบแล้ว เอื้อ อ้าว ชิบหาย ในบางทีอะ บางทีมันเกินไป ทั้งสองตัวเลย อืม ทำเกินไปนะ ตีป้อมคนอื่นอย่างนี้ได้อย่างไรล่ะฮะ เอาเลยเหรอ เดี๋ยวรอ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  ชิบหาย เพื่อน เฮ้ยได้หนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลบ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  ลบป้อมกันลบลบ เฮ้ยเฮียแล้ว เฮียแล้วโอ้โห เฮ้ยเจ้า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 ตายสิตายอีเวนเอ้ยไม่ตาย ตามมาตามมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวจัดให้ เฮ้ยเชี่ย ออกไปก่อน เอาไปล่ะ เอาได้นะ เพื่อ เออ ลัมเบอร์ สุเสียเสีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีกตัวหนึ่ง ทำไมต้องกระตุกถูกช่วงซะด้วย ไม่อยากจะเข้าใจมาดิ ตัวบางๆแบบนี้ชอบนักแหละ ตัวบางๆแบบนี้ชอบนักแหละ อืม ตัวบางๆแบบนี้ชอบนักแหละ โดดเข้ามาเลย พร้อม พร้อมเสมอ ถ้าจะเข้ามานะ ตัวบางๆอ่ะชอบนักแหละ อยู่ในป้อม ในป้อมวะ ดึงมาดึงมาถ้าดึงได้นะดึงได้เอาเลย โดดผิดทางชิบหาย โอ๊ย เจ็บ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  โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 เฮ้ย เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอครับเอาเหรอครับ ทำไมใจกล้าอย่างนี้ เดี๋ยวเจาะป้อมเลย อืม เจาะให้ ไปซะ ขอบคุณ เฮ้ยอย่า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  อย่า ขอตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอตั้งหลักก่อน เพื่อนไม่อยู่แล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มาปิโป้ สู้กัน สู้กัน my friend come on my friend ดึงไหม จะลุมช่วยเดี๋ยวช่วยลุม จะช่วยลุม เก่งจัง โหดไปป่ะโหดไปป่ะ โหดจังอะครับ หมายถึงทีมคุณ หรือทีมเขา รอคลิปก่อนไหม ถ้าไม่รอก็ใส่ได้เลย เข้าปะล่ะ คลิปไม่มาเสียเวลาชิบหาย อย่าอย่าอย่า มาดิมาดิมึงใจมึงมาดิ เอาจริงเหรอทำไมใจกล้าอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ตายแน่ เอื้อ โดนเมดเล่นงาน ได้ละ จบเกมได้จบไปเลยนะเพื่อนครับ ไม่ต้องรอผมเกิดหรอก จบไปเถอะ ยอดเยี่ยม ได้อยู่อ่ะ เหมือนจะแพ้นะ ด่ากันแหลกตั้งแต่ต้นเกม แต่ก็ชนะได้ว่ะ